สวัสดีค่ะลงไหนกันคะ
โพชินกิครั
ฮะ โอชินกิ
บ
ลงโพเหรอคะ
ไม่เอาไม่ไป
ครับลงโพชินกิครับ
ขอหยิกห่ำทีนึงค่ะ
อุ๊ย
หาเรื่องโดนเด็กถอนงอกไงไปฮัลโหลในเครื่อง
จะหยีข้างซ้ายข้างขวาดีอะ
ขอหยิกห่ำหน่อยค่ะ
จะเอาข้างซ้ายข้างขวาหรือจะเอาข้างกลาง
<laughs> อ๋อไม่เอาค่ะเอ้ย
กูไปโชว์ไปดูโชว์ของโชว์รูมดีกว่า เฮ้ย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 กูโดนอะไร
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเกือบตาย
คนว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยก็น็อกผมก็น็อกไอ้สัตว์เอ้ยมันมีตัวรองตัวหนึ่ง สามตัวเลยบ้านหลังนั้นเพื่อน เห็นแค่ตัวเดียวไว้เมื่อกี้พอผมยิงมันโผล่หัวกันมา
อู้อ้าว เชี่ยกูเกือบตาย บุตรระวังนะ
ไม่ฉีดหรอกกลัว
ซีโนแวคนะ
วัคซีนที่ไทยแม่งไม่ดี
ฮะ
ไม่ซีโนแวคญี่ปุ่นเขาโลทิ้งมั้ง
มันก็ใช่ไง ซีโนแวคมันออกมาก่อนที่มันจะกลายพันธุ์นี่มันกลายพันธุ์ไปหมดแล้ว ซีโนแวคนี่ของห่วยแตกมาก
กูฉีดไปแล้วซีโนแวคอ่ะ
จริงมา อ้าวมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
เออ อ้าวไอ้เหี้ย ก็ตายกูจะไม่เล่นกับมือไอ้สัตว์
ก็ทำไมมึงไปฉีดแล้วอ่ะมึงไปลงทะเบียนฉีดมาเลยเหรอ
เปล่ามันเป็นสิทธิ์ของนั่นแหละที่ทำงานกู ขอให้ไปฉีดก็ไปฉีด
โอ้ยเนี่ยน่ากลัวใช่ไหมมึงฉีดครบสองโดสยัง
ครบแล้ว2 เข็มแล้ว ก็ยังไม่ตายนะยัง
กี่วันแล้ว
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่เอง
โอ้ยถ้างั้นยังอยู่ได้อีกห้า
อีกห้านี่คือห้าอะไรวะ
ห้า ห้าสี่สามสอง
<laughs> ก็เหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็ เฮ้ยมีคนลงไอ้สัสตีหนึ่ง
เฮ้ยมีตี้
Marked a location.
ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก
ไอ้เหี้ยแล้วกูลอยมาตรงนี้หน่อยฮะเอ้ย
มันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูไปหาปืนดุกูกลับมาแป๊บ
โอเคโอเคเ
ไหนครับ
อยู่โกดังโกดังโกดัง
ดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวเราจะรออยู่บนตึก
โกดังถ้าเกิดว่าหันหน้าออกถนนอยู่ขวามือโกดังขวามือ
โอเค
เนี่ยเมคก็ดิ
มันยิงกันแล้วอ้าว
เนี่ยเมคแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
เรียบร้อย
เม้งไปไวนะ
แล้วบุตรอยู่ไหนอะ
แสด
มันอยู่บนตึก
ลูกซองมันคมมาก
งว่าเม้งไม่ฉีดวัคซีน
โอเค เดี๋ยว เราดักอยู่บนตึกกัน
เดี๋ยวกูหาปืนเดี๋ยวกลับไปแป๊บ
มันอยู่ตึกที่แม่งตายเลยมันยิงอ่ะแม่งแย่งบอทกูอีก
<laughs> ดักดักดัก
มันมีกี่ตัววะ
สอง
สาม
ถ้ามันขึ้นมาบอกเลยว่ามันตาย
เกมเร็วอีก เฮ้ยมีแค่ดีพีเหรอ
เอาสกาบุตรเอาสกาปะสกาสกาสกาเอา
มี M7 ด้วย
กูฟาร์มของเสร็จแป๊บ
พี่บุตรแม่งน่าใช้ลูกซองยิงสวนมันเนาะ
อืม
ขอลูกซองสักนัด
สามตัวบุตรสามตีนและ
สี่ตัว สี่
สี่แล้ว
สี่
สี่เหรอ
เออเออสี่
ไม่มีระเบิดปาดักเลยวะ
แล้วกูจะไปดิ
ไม่มี
สี่จริงด้วย ยืนดักแม่งตรงนี้แหละขึ้นมามึงตาย ขึ้นมาตาย หรือเราจะกระโดดหนีดีว่าบุตร
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
เขาก็ยิงไงยิงจากข้างบนก็ได้แม่งไม่ได้
มันน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
เออให้มันยิงจากข้างบนได้ปะ
มันน็อกตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่าปาระเบิดไม่ได้อยู่ตรงฟ้าเออ หนีไหมหนีไหมตรงเนี้ย
ฮะจะหนีไปไหนได้ <laughs> เราต้องดักอยู่อย่างนี้แหละเราหนีไปไหนไม่ได้
เออหนี ต้องโดดลงโกดัง แล้วมันไม่ก็ไม่ลงมันเลยก็ไม่มาทั้งอื่นเลยนะ
ไม่รู้ว่ายืนดักอยู่อย่างนี้แหละมันขึ้นมามึงตายแค่นั้นเอง
ได้ลูกซองมานี่ว่ะ มันไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเย็นเออ
น็อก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 
รอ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 
<laughs> เอาดิเอาดิ
ขับอยู่ไหนวะขับรถมาป่วนนี้
นี่ไงนี่ไง อยู่ข้างบน
สี่ตัวหน้าซ้ำขึ้นไป
Come on man come on
เออเดี๋ยววันว่านะมันไปขึ้นเขายิงเราแน่เลยอะ วางเขานะ
มันปาระเบิดวะ
ของไม่มีกันหรือไงวะ หาของกันก่อนสิไปค่อยมา
จะไปไหนเราจะไปไหนได้ โดดไปตรงปลายนู้นปะล่ะ
หมายถึงมันนะ
ไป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 
หมายถึงมันนะให้ไป
เฮ้ยไปไหนไปไหน
กระโดดออกกันนี่ไง
กูดูอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พูดด้วยมายัง
ก็แล้ว
โอเคโอเค
ไปไหนอะ
แอบก่อนแอบก่อน
หนีไปหนีไปก่อนหนีไปก่อน
เฮ้ยมันยิงใครวะ สวย
พวกมันนั่นแหละกูฆ่าไปหนึ่ง
โอเคสวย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 
เออพวกมันเหลือสามแล้วเท่ากัน
บุดถอยถอยถอยออกทางซ้ายไหมถอยออกทางซ้ายไหม งั้นโดดโดดไปเลย
โกดังซ้ายนะ
โอเค ออกออกออกเลย
หนีได้เลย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 ดูให้อยู่
โอเคโอเค เหนือเหนือเหนือ ไม่โดนหรอก แค่ถักถักออกกำลังกำแพงเลยบุดออกหลังกำแพงเลย
ออกเลยออกเลยออกเลยดูให้อยู่
ออกข้างนอกเลย เดี๋ยวเช็คก่อน
เปิดแล้วด้วย
เงียบ เงียบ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  เฮ้ยข้างหลัง
เงียบเพี้ยเลย
โอ้โห
เงียบที่ไหนนะครับ
น็อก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 
เออ มีกี่ตัววะ
ตัวอื่นอยู่ไหนวะตัวอื่นอยู่ไหนวะเฮ้ยเสียงตีนข้างบ้าน
ตัวเดียวเห็น
แล้ว
เสียงตีนข้างซ้าย
ตัวที่ตายเหรอ
ซ้ายเนี่ย
Marked a location.
ระวังน้ำเลงอยู่
ท็อปอยู่ขวามือเปล่า ไปไม่ได้ไว้แม่งตรงไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็น
ตายตัวหนึ่ง
เออ
ยังมีอีกยังมีอีก มันมีเพื่อนมันมาชุบตรงเนี้ย
อีกตัวอยู่หลังกำแพงแน่เลย
Marked a location.
เฮ้ยไอ้นี่ไงอีตี้ฉันเปล่า ตีคุกป่ะ
เออว่ะ เฮ้ยโอ้โห แบบนี้
ไม่อยู่หลังกำแพงหมดเลยเหรอ
ระวังนะระวังนะ
น็อก
อีกตัวนี้ไหนวะ
ไอตัวอยู่หลังกำแพง
ตัวได้แหละ
อยู่ตรงกำแพงเลยข้างหน้ากูเนี่ย
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว ตายหมดโอเค
โอเคสวย อ้าว
เฮ้ยบูด
<laughs> มันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
เดี๋ยววงมาเร็ว
โอ้ยมาเหยียบซ้ำอีก
ไม่โดน
இல்லடா ஆள்ல போட்டு பேசிட்டு இருக்கேன். ஏன்னா தமிழ் பையன்.
Hello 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 hello, कहाँ जाएगा भाई, कहाँ जाएगा?
Hi
Hello,
hi,
can you speak
हाँ भाई,
what
English ดิ
हाँ कहाँ जाएगा bro, कहाँ जाएगा?
military base, come come military base.
Okay okay, come come.
ไอ้เหี้ยพูดอังกฤษไม่เป็นกัน
Okay, SR Varun P my name.
หรือไงวะ
Okay okay भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, हिम्मत है तो आ जाओ भाई,
Yeah yeah, okay bye, okay
आ जाओ भाई आ जाओ।
บนเครื่อง มัน
okay bye, okay coming.
ถามว่า
โอเคเหี้ย
भाई।
บนเครื่องมันถามว่าที่บ้านมึงใช้ปลั๊กไฟกี่หัว
<laughs> มึงฟังออกเหรอ
เฮ้ยกูเดา
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นกันหรือไงวะไอ้พวกนี้ มันยากตรงไหนวะ
โอ้ยตรงนี้อีกแล้วเหรอ
นี่แหละ ที่ที่เรา
เดี๋ยวกูส่องให้
โอ้โห
คู่ควร
นี่
ขอร้อง ละ
Enemies ahead.
Enemies ahead!
เฮ้ย
นะ
บนหัวโอ้ยสองสามตี้
ไอเออแย่งปืนทำไม
เข้าบ้านเข้าบ้านอ้าวเพื่อนโดน
เอ้า
ชิบหาย
เอา Enemies ahead.
นี่นั่น
ได้ปืนของผมเพื่อน
เรียก
เฮ้ยเราเพื่อนอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
กูไม่รู้กูไม่เห็น กูอยู่ในตึก
เพื่อนอยู่ข้างบนแต่เพื่อนอยู่ตึกอีกตึกนึง
ชิบหายละ
แล้วมันก็ลงพร้อมกันมีปืนฝั่งไง
โอ้ยให้ขากูตอนนี้ให้มันทำ
สอรี่นะ
ถอยเลยถอยเลย
เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Marked a location.
ไอ้ท็อปมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ถอยไปไหนวะ
ไอ้ท็อปเดี๋ยวกูไปหามึงเพื่อน
กูอยู่นี่ มึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่ ไอ้
ตายยัง
กูไปหามึงไม่ได้แล้วกูโดนล้อม
Marked a location.
มึงตายยัง
ยังกูยังอยู่ดี
โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวยังไม่ทันจะได้เล่นเลยอ่ะ
เหรอ
อุ้ยกูจะตายกูจะตาย
เออ เขาอีกอะ เขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ใน
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
เออสิตรง
ลองกูโคตรเยอะเลย กูดักยิงตรงนี้แล้วกัน
ว่า
อยู่ก็เฮียแล้วไอสัตว์เอ้ย
เข้าบ้านเอิร์ธไปแล้ว
โอ
ไปแล้วเอิร์ธ
้ย
เต็มเต็มเน้นเน้น
<laughs>
กลัวเอาไงดีอะ
เฮ้ยตานี้เราลีไหมเราลี
เออไม่นับไม่นับ
ไม่นับไม่นับไม่นับ ตานี้ไม่ถือว่าเป็นตาสุดท้ายเอาเป็นตาหน้าแล้วกัน ลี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 
เอาจะวิ่ง
ลีลีลี
ออกขวาไม่รู้เลย น่ะน่าจะพอมีอยู่
ไอ้ชี้ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันลงเชี่ยตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ย คิดว่าคนเมื่อกี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นโดน
ห่วยเอ้ย